ความเชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจต่างๆ หรือแม้แต่แม่มดนั้น ยังคงเป็นเรื่องราวที่ชวนขนลุกได้อยู่ตลอดเวลา ในจักรวาลของสถาบัน scp ก็เช่นกัน ที่มีพวกสิ่งเหล่านี้นั้นรวมอยู่ด้วย แต่ประเด็นสำคัญก็คือ มันไม่ใช่แม่มดธรรมดาทั่วๆไปนะสิครับ scp สามห้าสอง แม่มดรัสเซีย คลาสคีเตอร์ มาตรการกักกันพิเศษ เอกสารข้อมูลขั้นต้นได้ระบุเอาไว้ว่า หลังจากที่หน่วย เอ็ม ที เอฟ เข้าทำการบุกพื้นที่ต้องสงสัย ที่คิดว่าจะมี scp สามห้าสอง ในแถบประเทศรัสเซีย จึงได้ทำการควบคุมตัวและกักกันนำตัวกลับมาที่สถาบัน scp Foundation อีกทั้งให้ปิดผนึกพื้นที่กักกันไว้ตลอดเวลา ห้ามไม่ให้มนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับ scp สามห้าสอง การมีปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดนั้นต้องกระทำผ่านหุ่นยนต์ หรือวิธีการระยะไกลอื่นๆเท่านั้น หากจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้มนุษย์ในการมีปฏิสัมพันธ์ด้วยแล้ว ก็ให้ตรวจดูว่าดำเนินตามมาตรการการใช้ชุดป้องกันเต็มรูปแบบแล้วหรือยัง นอกจากนั้นแล้ว บุคลากรทุกคนควรจะใช้สายนิรภัยโยงตัวเองไว้ หากบุคลากรคนใดมีพฤติกรรมคลุ้มคลั่ง ก็ให้ใช้สายนิรภัยพาตัวเองออกไปนอกพื้นที่กักกันโดยทันที พนักงานคนใดที่รายงานว่าเห็นภาพหลอนหลังจากที่มีปฏิสัมพันธ์กับ scp สามห้าสอง หรือเส้นผมของเธอ จะต้องถูกกักบริเวณโดยทันที บุคลากรที่ทำงานภายในหรือใกล้กับพื้นที่กักกัน จะต้องรับการตรวจสภาพร่างกายและจิตใจ โดยไม่มีรูปแบบ หากพบว่าผู้ใดก็ตามที่ถูกปนเปื้อนจะต้องถูกกักบริเวณโดยทันทีอย่างเร็วที่สุด บุคลากรที่ถูก scp สามห้าสอง โจมตีนั้น ให้ช่วยมาได้เฉพาะผู้ที่ไม่ถูก scp สามห้าสอง กัดเท่านั้น scp สามห้าสอง จะได้รับอาหารสัปดาห์ละครั้ง และให้งดอาหารเป็นเวลาหนึ่งเดือน ถ้า scp สามห้าสอง นั้นโจมตีบุคลากร รายละเอียดเพิ่มเติม scp สามห้าสอง มีลักษณะเป็นผู้หญิงชราและผอมมาก ซึ่งไม่สามารถระบุอายุหรือเชื้อชาติได้ scp-352 พูดภาษารัสเซียยุคก่อน แต่มีสำเนียงและภาษาถิ่นที่ทำให้แปลได้ยากมาก scp-352 มีอาการไม่ยินยอมที่จะสื่อสารด้วยอย่างรุนแรง โดยบทสนทนาที่ผ่านมานั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการข่มขู่ หรือประกาศจะล้างแค้นมากกว่า scp-352 ไม่เคยเรียกตนเองด้วยชื่อใดๆ และเนื่องจากท่าทีก้าวร้าวของเธอ จึงไม่สามารถระบุภูมิหลังใดๆได้เลย scp-352 ในบางครั้งนั้นจะสามารถแปลงกายเป็นสาวที่ดูงดงามได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีระดับพละกำลังและความเร็วที่สูงกว่าที่เป็นไปได้ สำหรับบุคคลที่มีรูปร่างและอายุตามที่เห็นมาก และเคยแสดงว่าสามารถเคลื่อนย้ายสัมภาระซึ่งหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัม โดยมีความอ่อนล้าทางกายภาพเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง scp-352 สามารถฟื้นตัวจากบาดแผลที่เป็นอันตรายถึงชีวิตกับมนุษย์ได้ ซึ่งรวมถึงการถูกตัดคอและควักเครื่องใน การฟื้นตัวนี้อาจจะใช้เวลาได้ตั้งแต่หลายวัน จนถึงหลายสัปดาห์เลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับความสาหัสภายในของ scp-352 นั่นเอง อีกทั้งมันนั้นดูเหมือนมนุษย์ผู้หญิงธรรมดา โดยกล้ามเนื้อกระดูก และอวัยวะต่างๆนั้น มีสภาพที่สอดคล้องกับความชรา การทดลองกับเนื้อเยื่อนั้น ให้ผลลัพธ์ที่ไม่อาจจะสรุปอะไรได้เลย scp-352 นั้นสามารถทำให้ใยที่เหมือนเส้นผมบางๆ งอกออกมาจากร่างกายส่วนใดของเธอก็ได้ ใยเหล่านี้สามารถงอกออกมาได้หลายเมตรในเวลาหนึ่งชั่วโมง และดูเหมือนว่า scp-352 จะสามารถควบคุมมันได้บ้าง รวมทั้งเคยพบว่ามันเลื้อยไปตามพื้น กลับขึ้นไปบนผนังและโครงสร้างอื่นๆอีกด้วย เส้นใยนี้ใส และแทบใช้ตาเปล่ามองไม่เห็นเลย ทั้งยังดูเหมือนจะขาดง่ายกว่าผมของมนุษย์ปกติ ใยเหล่านี้ยังมีเอนไซม์แบบเดียวกับที่อยู่ในน้ำลายของ scp-352 ที่เคลือบไว้บางๆอีกด้วย scp-352 จะผลิตเอนไซม์ซึ่งมีอยู่มากในน้ำลายและเส้นผม แต่ก็จะมีอยู่ในเนื้อเยื่อทุกส่วนของ scp-352 โดยโครงสร้างทางเคมีที่ชัดเจนและกระบวนการที่มันเกิดขึ้นนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด เอนไซม์นี้จะมีปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อของมนุษย์ และจะทำการโจมตีระบบประสาทอย่างรวดเร็ว อาการนั้นจะเกิดขึ้นแทบจะทันที ซึ่งรวมถึงการเห็นภาพหลอน ความรู้สึกผ่อนคลาย การรับรู้หรือการใช้ตรรกะนั้นจะถูกกดไว้ และประสาทรับความเจ็บปวดจะหยุดทำงาน สภาวะนี้จะคงอยู่อยู่หลายวัน ในกรณีที่โดนเข้าไม่มากนัก และอาจจะกลายเป็นถาวรได้ถ้าถูกเข้าเป็นปริมาณมาก การกัดของ scp สามห้าสอง จะทำให้เกิดกรณีที่ถูกผลกระทบอย่างแรงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากกรณีทั้งหมด scp สามห้าสอง ดูเหมือนว่าจะดำรงชีพด้วยการกินเนื้อ โดยมีความชอบเนื้อมนุษย์เป็นพิเศษ scp สามห้าสอง จะสร้างใยของเส้นผม และรอให้เหยื่อสัมผัสกับเอนไซม์และสงบลง scp สามห้าสอง มักจะฉีกและกินแขนขาของเหยื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ไปไหนได้ และอาจจะใช้เวลาหลายวันในการกินเหยื่อจนหมด จากการสังเกตการณ์นั้น มนุษย์จะยังอยู่ในสภาพผ่อนคลาย และไม่รับรู้สภาพภายนอกแม้จะเสียแขนขาและเนื้อส่วนอื่นๆไปแล้ว ภาคผนวกฉบับที่หนึ่ง บันทึกการเก็บกู้แบบละเอียด scp สามห้าสอง ถูกเก็บมาจากรัสเซียตอนใต้ ใกล้กับเมือง ในตอนแรกนั้นรายงานเรื่องป่าเวทมนต์และแม่มด ซึ่งทำให้มีคนตายหลายคนนั้น ไม่ได้รับความสนใจเลย จนกระทั่งมีรายงานว่าพบตัวแม่มดและจับได้แล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ของสถาบันตอบสนอง เมืองนั้นก็ถูกทิ้งร้าง พบศพจำนวนหนึ่งในสภาพที่เน่าเปื่อย ในระยะเวลาต่างๆ กับรอยเลือดที่แสดงให้เห็นว่ามีอีกหลายศพที่ถูกลากไปยังป่าเวทมนต์ ทีมเก็บกู้ได้ออกปฏิบัติการและจับตัว scp สามห้าสอง ได้ แต่ก็มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของ scp สามห้าสอง และสัมผัสกับเอนไซม์ไปหลายคนเลยทีเดียว ทั้งยังได้เก็บเส้นผมจำนวนมากมาด้วยเช่นกัน ซึ่งเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์หลายครั้ง ซึ่งผู้พบเห็นคิดว่าเป็นใยแมงมุมหรือเส้นผมของเจ้าหน้าที่เองกันแน่ จึงไม่ได้รายงานจนกระทั่งเกิดอาการประสาทหลอนขึ้นมา ภาคผนวกบันทึกด้านพฤติกรรม แม้ว่า scp สามห้าสอง นั้นจะชอบกินเนื้อมนุษย์ทุกแบบมากกว่าเนื้อสัตว์อื่นๆใดๆ แต่มันก็ดูเหมือนจะถูกใจเด็กอายุตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง ปีมากเป็นพิเศษ จากที่พบว่ามันจะให้ความร่วมมือมากขึ้น และแนวโน้มที่จะโจมตีเจ้าหน้าที่จะลดลงอย่างมาก หลังจากที่กินเนื้อชนิดนี้ ในขณะนี้จึงมีการพิจารณาที่จะเปลี่ยนรายการอาหารของมันอยู่ และนี่นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆของ scp สามห้าสอง Russian Witch นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่จะมีทุกอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ